สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Papaya Secret นะคะ วันนี้ก็พบกับแพนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแพนมีเรื่องราวนะคะเคล็ดลับสั้นๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับอยากมีแฟนฝรั่งทำยังไง ค่ะ วันนี้นะคะแพนเชื่อว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ และลองไปทำตามนะคะ ก็จะได้แฟนฝรั่งมาครอบครองอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าอันดับแรกที่เราต้องทำเนี่ยก่อนที่เราจะสามารถมีแฟนฝรั่งได้นี่นะคะ เราต้องทำยังไงนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะบางคนพูดภาษาไม่ได้แล้วมีแฟนฝรั่งก็มีอันนี้ก็จริงนะคะอาจจะเริ่มเขาอาจจะเริ่มต้นด้วยการใช้ภาษากายนะคะพูดกันเนาะแต่จริงๆแพนคิดว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถพูดได้นะคะมันก็จะไวกว่าภาษากายใช่ไหมคะแล้วถ้าเราสื่อสารกันได้คุยกันรู้เรื่องมันก็จะดีกว่าใช่ไหมคะค่ะเราต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนค่ะเราไม่จำเป็นต้องพูดเก่งเหมือนเจ้าของภาษานะคะขอแค่เราสามารถที่จะสื่อสารนะคะในชีวิตประจำวันง่ายๆนะคะก็เพียงพอค่ะเราอาจจะ เริ่มต้นนะคะด้วยการโหลดแอปต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการดูข่าวต่างๆนะคะ ที่มีซับไทยให้ด้วยนะคะแล้วจากนี้เราก็อาจจะฝึก จาก YouTube นะคะซึ่งที่ YouTube เนี่ยมีครูคนไทยนะคะที่สอนภาษาอังกฤษหลายช่องมากเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือก เรียนกับคุณครูแต่ละท่านได้เลยนะคะแล้ว สำหรับสำเนียงนะคะเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะช่วงนี้เราก็พูดช่วงที่เราฝึกเนี่ยเราก็พูดสำเนียงภาษาไทยไปก่อนนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะฝรั่งเนี่ยหลายๆคนนะคิดว่า สำเนียงภาษาไทยเนี่ยนะคะน่ารักที่สุดละค่ะ ค่ะข้อต่อไปนะคะหลังจากที่เราพูดภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะข้อที่สองก็คือเราก็สำรวจตัวเองนะคะดูว่าสเปคผู้ชายในฝันของเราเนี่ยสเปคฝรั่งในฝันของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราอาจจะเริ่มจาก เราชอบผู้ชายแบบไหนนะคะนิสัยยังไงหรือว่าชอบผู้ชายฝรั่งจากประเทศอะไรนะคะแล้วก็ลอง สำรวจดูนะคะแล้วก็ลอง list ดูนะคะแล้วเราชอบผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่นะคะเราก็ลองเขียนดูนะคะ ส่วนจะได้ไม่ได้ตามสเปคของเราเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ ค่ะ หลังจาก step ที่สองเราสำรวจตัวเองไปละอ่ะเรามาดูอันที่สามเลยนะคะก็คือให้ให้ไปที่แหล่งที่ฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติในอยู่เยอะๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ฝรั่งที่บึกบืนหรือว่าแข็งแรงแข็งแรงนิดนึงเราก็อาจจะไปที่ฟิตเนสของฝรั่งนะคะที่ในประเทศไทยเนาะแพนเชื่อว่าอาจจะมีฟิตเนสหลาย บางฟิตเนสนะคะที่ มีสำหรับชาวต่างชาตินะคะเราก็อาจจะลองไปสมัครนะคะเข้าคอร์สที่นั่นนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นคลาสมวยไทยนะคะ แล้วก็อาจจะไปฝึก ฝึกเล่นมวยไทยนะคะตีฝึกตีมวยนะคะก็ นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่านอกจากนี้เราอาจจะไปถ้าเราชอบผู้ชายแบดบอยนิดหน่อยเราก็อาจจะไปตามผับตามบาร์นะคะแต่ก็ให้เราเลือกบาร์ที่ดีๆหน่อยนะคะที่ แล้วก็แล้วเราก็ดูว่า ผู้ชายที่เราในสเปคของเราเนี่ยเขาจะ มีลักษณะแบบไหนนะคะหรือว่าจะอยู่ในบาร์ประเภทไหนนะคะ อันนี้แพนก็ไม่รู้เกี่ยวกับบาร์มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแพนเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เที่ยวนะคะไม่ก็แพนก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องบาร์เท่าไหร่นะคะแต่ก็มีเพื่อนหลายๆคนนะคะที่ได้แฟนฝรั่งจากการไปเที่ยวบาร์เหมือนกันค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะเราอาจจะเริ่มจากเป็นครูสอนภาษาไทยนะคะเราอาจจะเข้ากลุ่มต่างๆนะคะที่สอนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยฟรีนะคะฝรั่งเขาจะชอบอยู่ตามกลุ่มพวกนี้นะคะเราก็อาจจะอาสาสอนภาษาไทยให้ฟรีหรือว่าอาจจะคิดตังก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะแล้วก็ถ้าเราได้อ่ามาละหนึ่งคนได้ผู้ชายฝรั่งมาแล้วหนึ่งคนนะคะเราก็อาจจะได้ฝึกภาษาอังกฤษของเราด้วยนะคะแล้วก็เขาก็จะได้ภาษาไทยของเราไปแล้วก็จะได้ภาษาอังกฤษก็คือไม่มีใครได้ใครเสียก็คือสองคนได้เท่ากันนะคะค่ะ ต่อไปนะคะก็คืออาจจะเป็นอาสาสมัครนะคะอาสาสมัครดูแล นักเรียนต่างชาติแลกเปลี่ยนต่างๆหรือว่าอาอาจจะ ไปโบสถ์นะคะไปโบสถ์เนาะถ้าเป็นคริสต์นะคะก็อาจจะไปโบสถ์ที่ เป็นโบสถ์ของฝรั่งเนี่ยค่ะแล้วก็อาจจะเจอเนื้อคู่หรือว่าคู่พระพรที่นั่นเหมือนกันนะคะ ค่ะต่อไปนะคะข้อสุดท้ายเลยนะคะที่ แพนเชื่อว่า เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะแต่เราก็ต้องระมัดระวังที่สุดนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า คนคนนั้นน่ะมีจริงหรือเปล่านะคะนั่นก็คือ การหาคู่ออนไลน์นะคะซึ่งเพื่อนของแฟนหลายๆคนน่ะก็ได้แฟนจากการหาคู่ออนไลน์เช่นกันนะคะมันจะมีเว็บไซต์สำหรับหาคู่นะคะแต่เราก็ต้องเลือกดูดีๆนะคะเพราะว่า ในเว็บไซต์เนี่ยนอกจากจะมีผู้ชายที่เขาหาผู้หญิงไทยเป็นแฟนจริงๆแล้วนะคะแล้วก็ยังมีพวกสแกมเมอร์พวกมิจฉาชีพแฝงไปในนั้นด้วยนะคะซึ่งเราต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะเขาอาจจะแบบ เอารูปผู้ชายคนอื่นนะคะ รูปดาราประเทศต่างๆ หรือว่ารูปคนอื่นที่ไม่ใช่รูปของตัวเขาเนี่ยนะคะ ก็คืออลงโพสต์ในออนไลน์ในเว็บไซต์ที่เราเข้าอยู่นะคะ ซึ่งเราต้องอใช้วิจารณญาณของตัวเรานะคะ หรือว่าเซนส์ของเราเนาะในการที่จับพิจารณาว่าคนไหนเนี่ยที่เป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นตัวจริงนะคะ ค่ะ อาหาสำหรับการหาคู่ออนไลน์นะคะ เดี๋ยวแพนก็มีเว็บไซต์นะคะที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ฮิตมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ Thai Friendly นะคะ ก็แพนจะลงเว็บไซต์ให้ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีเว็บไซต์ Interpol นะคะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น Thai Date วี ไอ พี นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ อันนี้แล้วก็จะมี Pen Pal World นะคะ ค่ะ อันนี้ก็สำหรับ Pen Pal World เนี่ยก็จะเป็นแบบคุยกับชาวต่างชาติก็คืออาจจะไม่เน้นหาคู่เท่าไหร่นะคะ อาจจะเน้นแบบฝึกภาษานะคะของแต่ละประเทศเงี้ยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Thai Flirting นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะก็คืออ่า Best ฝรั่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีฝรั่งนะคะหลายจากประเทศต่างๆให้เราเลือกมากมายนะคะ แล้วก็ในแต่ละเว็บไซต์ที่แพนพูดเมื่อกี้นะคะ เราก็อาจจะต้องสมัครก่อน แล้วก็จากนั้นก็โพสต์รูปของเรานะคะ พร้อมกับโปรไฟล์นะคะ ที่เราอยากจะนำเสนอตัวเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ถ้ามีน้องๆหรือว่าพี่ๆหรือว่าผู้หญิงไทยคนไหนนะคะ ที่อยากจะมีแฟนฝรั่งนะคะ ต้องลองฟังดูแล้วก็ลองทำดูนะคะ แพนเชื่อว่าทุกคนก็จะได้แฟนฝรั่งตามสมใจแน่นอนค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ว่าฝรั่งเนี่ยก็เหมือนคนไทยเราเนี่ยนะคะ มีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้อง ดูดีๆนะคะ ในการที่เราจะเลือกคบฝรั่งนะคะ ค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ แพนจะมาพูดถึง นิสัยของฝรั่งนะคะ ซึ่งแพนแต่งงานกับคนแคนาดาใช่ไหมคะ แพนจะมาพูดถึงนิสัยของ ผู้ชายแคนาดาว่าเป็นยังไงนะคะ เผื่อมีหลายๆคนนะคะ ที่สนใจจะมาเป็นสะใภ้แคนาดาเช่นกันเดียวกับแพนนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน ที่สนใจมีแฟนฝรั่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็สำหรับการติดตามนะคะ ก็ขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย